ทัพนักกีฬาเอเชียนบีชเกมไทยโชว์ฟอร์มเยี่ยมค่ะยังคงคว้าเหรียญเพิ่มอย่างต่อเนื่องค่ะไปติดตามผลการแข่งขันกันเลยค่ะ การแข่งขันกีฬาเอเชียนบีชเกม 2014 ที่จังหวัดภูเก็ตวันที่ 18 พฤศจิกายน มีการชิงชัยทั้งหมด 12 เหรียญทอง ไปเริ่มกันที่เจ็ตสกีแข่งที่หาดป่าตองในรุ่นสปอร์ต GP ปรากฏว่าธนาวินพักโพไข่ดาวรุ่งวัย 17 ปีทำคะแนนสูงสุด 166 คะแนน คว้าเหรียญทองไปครองตามด้วยอันดับ 2 สุภักดิ์เศรษฐุระอดีตแชมป์สกีโลกทำได้ 163 คะแนน เก็บอีก 1 เหรียญเงินให้กับทัพเจ็ตสกีไทย ขณะที่รุ่นรันเบลโอเพ่นโชคอุทิศโมลีดีกรีแชมป์โลกทำคะแนนดีที่สุด 173 คะแนน คว้าเหรียญทองได้สำเร็จ เซปักตะกร้อชายหาดแข่งที่หาดป่าตอง ประเภททีมชายรอบชิงชนะเลิศ ทีมไทยในชุดสีเหลืองดวลกับเกาหลีใต้ ผลปรากฏว่าทีมหนุ่มไทยอาศัยชั้นเชิงที่เหนือกว่า ขึ้นฟาดหน้าเน็ตทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง เป็นฝ่ายเอาชนะเกาหลีใต้ไปแบบขาดลอย 2-0 คู่ คว้าเหรียญทองตามความคาดหมาย ขณะที่ประเภททีมหญิงรอบชิงชนะเลิศทีมสาวไทยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมไล่ต้อนเวียดนามไปแบบสนุก 2-0 คู่ คว้าเหรียญทองให้กับทัพลูกพลาสติกไทยเช่นกัน ตอนที่เปตองประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ น้องพลอยวนิดารู้อยู่ดาวรุ่งไทยพบกับลาว โดยน้องพลอยอาศัยความนิ่งและโยนลูกได้แม่นยำเฉือนชนะไป 13-11 คะแนน คว้าเหรียญทองมาครอง ส่วนสุรนาถพดุงทรัพย์ลงแข่งรอบชิงชนะเลิศในประเภทชายเดี่ยว เอาชนะมาเลเซียไป 13-6 คะแนน เก็บอีกหนึ่งทองให้กับทัพเปตองไทย บาสเกตบอลชายหาดรอบรองชนะเลิศที่สนามหาดกะรนประเภททีมหญิง ทีมสาวไทยในชุดสีขาวพบกับมองโกเลีย ผลปรากฏว่ายัดห่วงสาวไทยอาศัยความคล่องตัวทำคะแนนต่อเนื่อง โดยได้จุฑามาศจันทการปีกตัวเก่งของทีมชาติไทยชุดทำคะแนนส่งผลให้เอาชนะมองโกเลียไป 13-7 คะแนน คว้าเหรียญทองแดงได้สำเร็จ ขณะที่ประเภททีมชาย ทีมไทยในชุดสีน้ำเงินพบกับบังคลาเทศ โดยเริ่มเกมทั้งสองทีมพยายามเปิดเกมรุกกันอย่างสนุก แต่ว่าในช่วงท้ายทีมแม่นห่วงไทย ได้จังหวะชุดทำคะแนนขึ้นนำ จบเกมเฉือนเอาชนะไป 17-15 คะแนน โดยอัตพรเลิศมาลัยพรเป็นผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ ช่วยให้ทีมบาสไทยคว้าเหรียญทองแดงได้อีก1เหรียญ แฮนด์บอลประเภททีมชายรอบแรกทีมไทยพบกับปากีสถาน โดยตลอดทั้ง2ควอเตอร์ทั้ง2ทีมสู้ได้อย่างสูสี แต่ว่าไทยจังหวะสุดท้ายทำสกอร์ได้แม่นยำกว่าทำให้เอาชนะไป 2-0 ขณะที่ทีมหญิงรอบแรกไทยดวลกับญี่ปุ่น เกมนี้สาวไทยเล่นได้เหนือกว่าตลอดทั้งเกม แล้วก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ปิดท้ายกันที่วอลเลย์บอลชายหาดหญิงรอบแรกที่ริมหาดกะรน อุษาเต็นปักศรีจับคู่กับยุพาผู้ครองพลอยในชุดสีน้ำเงิน ดวลกับมาเลเซีย เกมนี้คู่ลูกยางสาวไทยใช้เวลาเพียง 33 นาที เป็นฝ่ายเอาชนะไป 2 เซตรวด 21-18 และ 21-15 ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้มีการชิงชัยทั้งหมด 14 เหรียญทอง เริ่มที่วูดบอล 2 เหรียญทอง เจตสกี 6 เหรียญทอง กรีฑาชายหาด 1 เหรียญทอง ปัญจกีฬาสมัยใหม่ 1 เหรียญทอง และกีฬาเอ็กซ์ตรีม 4 เหรียญทอง และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดของศึกเอเชียนบีชเกมในรอบวันนะคะ Santipong sam าธิถ่ายภาพ สิริวิไลโคชนารายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ